เท่านี้ละบ่มีผู้ใดเข้ามา
แม่เห็นรถจอดอยู่นะแม่เลยพาพี่เพิ่นมา
ที่เกี่ยวคนเดียวก็ได้หลาย ย่างข้างไหนล่ะ
คนแต่มาเขาก็ทำไอ้ อันนี้เห็ดถ่าน
จ้ะ
จูงเห็ดไข่
มันชื่อเห็ดอะไรนะพี่นาง
เห็ดตะไคร้เห็ดน้ำหมากเห็ดถ่าน
ไข่เห็ดน้ำหมากอันนี้เห็ดหยังบ่ล่ะ
น้ำหมากจ้ะ
เห็ดน้ำหมากอันนี้เห็ดไข่
อืม
เห็ดไข่ เอาไม่ใช่แต่คือว่าเขาว่าไต่มือเศร้าดีว่าให้ป้าฟัง
ยัง บ่มีนะผู้ใด
แล้วว่า แม่นเขาบักตาน้อยเขามา ป้าแขกยังมีการว่าหามาบ่ใส่กระซื้อเขามาแกงดู
นานหรือยังครับ
อืมชั่วโมงหนึ่งมาแล้วสองรอบแล้ว
แต่อย่างงี้ก็ไปกินได้อยู่เนาะ
กินได้มันเห็นแล้วมันก็ติด
บ่เหลือคือเก่า
แมนเขาก็เอาคือเก่านั่นแหละ
อืม
บ้านอยู่ไสเนี่ยล่ะ
เขาก็อยู่บ้านของน้องนั่นล่ะ
บ้านผู้ใดมาทักได้ดีเนาะ มีความสุขไปอีกกลุ่มเนาะ
ดอกน้อยมันมีดอกไงนี่แหละแซ่บ
เอามีดมาแค่ละถ้าเป็นดอกยังไงนี่เนาะ
ถ้าดอกมันสร้างเอาไปหลายแล้ว
ตี
จ้ะ
โอ้เที่ย
อ๋อถ้ามัน
เนาะ
เนี่ย
แม่นค่ะไปใบแล้วเอามันก็ออกครับ
เนี่ย เชื้อฉลาดระเบิดพี่แม่นมาเลย
จ้ะ
ครั้งแรก ถ่ายรูปโชว์พี่แขกหน่อยดิเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ว้าล่ะ โอ้ นั่นไง อุ้ยทำมือเลี้ยงไงได้เนี่ยเนาะล่ะ
อาหารทิพย์
อาหารทิพย์เอาจริงๆของธรรม
ของธรรมชาติ
ชีวิตชาวป่าชีวิตชนบท
โอ้อยากอยู่แบบนี้แบบนี้
เนาะ
มันหัวก็ออกได้ไหนมันเอามันจิขึ้น
โอ้นะ
เหมือนมันกำลังจะ
มันก็แกงเลยนะคะ
แกงอะไรครับ
แกงเนื้อใส่ แกงตุ่มธรรมดาน่ะผักติ้วน่ะ
อืม
คนใดเห็ดตะไคร้ดอกยังไงเพิ่นกับป่น
ตำ
มันจะออกช่วงหน้านี้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
น้ำพริกเห็ดตะไคร้
วันหนึ่งเราหาได้เยอะไหมครับวันหนึ่งอ่ะ
โอ้ยมาขันมาเบิดมือค่ะมันออกสิก็ได้หลาย จ้าก็ไปไว้บ้านแล้ว
ได้หลายปีเลยล่ะ
ก็หลายอยู่จ้ะ
มาแต่จักโมง
จ้ามาตี 5:30
เตาฟืนเนี่ยไม่เตาถ่านอะเตาฟืนชัดๆเลย
ไปเก็บผักติ้วมาใส่สมไปลอยผักติ้วมา
ใส่แล้วเจ้ะ
พันจะใส่ อย่าเก็บค่อยใส่ผักติ้วใส่สมๆยังไง แม่ทุกว่า
มาพี่เมย์มา